สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในช่วงวิกฤตดูเหมือนทุกเรื่องจะยุ่งไปหมดและด่วนไปหมดนะคะ แต่เราเลี่ยงไม่ได้ที่จะลดระดับมาตรฐานการบริการ พอพูดถึงเรื่องการรับบริการทุกคนในที่นี้คงเคยสัมผัส การรับบริการ คงเคยพบเจอทั้งบริการที่ดี น่าจดจำและบริการที่ดี แต่ก็ยังจำนะคะ พอมานั่งทบทวนดูว่าวงจรบริการที่เราอยากได้รับมีอะไรบ้าง ก็แบ่งออกเป็น4ข้อดังนี้ค่ะ
In this crisis situation nowadays, cause a very difficulty to us in every way. We believe that we are all experience a good service and unpleasant service. So this is four service cycle that our customer wish to get.
ข้อที่ 1 ต้อนรับ การไหว้ การเดินเข้าไปหา การกล่าวทักทาย ยิ้มและสบตา หรือจะเรียกชื่อลูกค้า ไม่ใช่แค่พฤติกรรมอย่างเดียว ต้องรวมไปถึงการแต่งกาย ต้องสะอาด ต้องเย็บตะเข็บที่ขาด เสื้อผ้าไม่มีกลิ่นเหม็นอับ สีไม่ตกด้วยนะคะ
Number one, greeting. Greeting approach and smile with eye contact. Not just expression behavior, but professional well-groomed is also important.
ลูกค้าปรารถนาที่จะเป็นคนสำคัญ ฉะนั้นเราต้องให้ความสำคัญกับ first impression ทำให้เขาประทับใจมากที่สุด ถึงแม้เป็นญาติ เขายังไม่มารับบริการที่เราในครั้งนี้ แต่เมื่อไหร่ที่เขาเห็นการต้อนรับที่ดี เขาจะกลับมาแน่นอนค่ะ
Customer deserve to be treated importantly, so the first impression needs to be focused. They may be not our customer today, but once they experience a warm welcoming service, they definitely return to be our customer in the future.
ข้อที่ 2 เข้าใจความต้องการ เราจะทราบความต้องการของลูกค้าก็ต่อเมื่อเราสอบถาม ฟังสิ่งที่ลูกค้าพูด และสิ่งที่เราฟัง ซึ่งการรอให้ลูกค้าพูดเฉยๆนั้นไม่นับเป็นการฟัง เพราะการฟังอย่างเข้าใจ ถามเกี่ยวกับสิ่งที่เขาพูด และตีโจทย์ความต้องการให้ได้ว่าเขาต้องการอะไร
Number two, understand customer needs. By simply ask, listen carefully, and understand what exactly customer needs.
ข้อที่ 3 ช่วยเหลือ ต้องประเมินลูกค้าด้วยตามความเร่งด่วน และอย่าลืมแจ้งเหตุผลการรอคอยกับลูกค้าคนอื่นที่มานั่งรอก่อนหน้าเสมอ รวดเร็วตามระดับความปลอดภัย และต้องไม่ลืมความถูกต้อง โดยการตรวจสอบชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดทุกครั้งก่อนให้บริการนะคะ
Number three, helping. Evaluate your customer prior to urgency situation as well as keep them informed. Quickly service with safe. Never forget to confirm their name and their date of birth.
ข้อที่ 4 รักษาสัมพันธภาพ กล่าวขอบคุณทุกครั้งที่ลูกค้าให้ความร่วมมือ และก่อนลูกค้ากลับบ้าน และอย่าลืมโทรสอบถามอาการหลังออกจากโรงพยาบาลด้วยนะคะ เพื่อแสดงความห่วงใย พร้อมทั้งประเมินการดูแลของเราด้วย
Number 4, maintain a good relationship by simply say thank you before and right after services. Telephone call follow up when customer return home to show them how much you care.
สิ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้มันคือความปรารถนาดีของลูกค้า ถ้าเราทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าได้รับการเติมเต็มความต้องการ เชื่อไหม เขาจะไม่ไปไหน เขาจะกลับมารับความปรารถนาดีของเขาที่เรา
All of these are customer deserve. If we are able to fulfill what they need, for sure they will come back to get what they deserve from us in the future.
สุดท้ายที่อยากฝาก ทุกคนมีทั้งจุดเด่นและจุดด้อย และไม่มีใครเก่งทุกด้าน ฉะนั้นเราควรรู้และทบทวนจุดเด่นและจุดด้อยของตนเองอยู่เสมอ เช่นเดียวกับการบริการต้องมีการพัฒนาแบบไม่หยุดนิ่ง อย่าลืมดูแลตัวเอง รักตัวเอง และรักคุณภาพเท่าฟ้านะคะ
Don't forget to look after yourself, love yourself, and love quality as much as sky.